จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายการแพร่ของแก๊สโดยใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส 2. อธิบายความสัมพันธ์ของอัตราการแพร่กับมวลต่อโมลของแก๊ส 3. คำนวณและเปรียบเทียบอัตราการแพร่หรือมวลต่อโมลของแก๊สโดยใช้กฎการแพร่ผ่านของเกรแฮมสำหรับหัวข้อนี้นะครับครูนะครับมีคลิปนะครับวิดีโอครับดีๆครับมาฝากครับเป็นคลิปนะครับการทดลองครับเกี่ยวกับการศึกษานะครับการแพร่ของแก๊สครับนะถ้านักเรียนอยากรู้ครับว่าเป็นอย่างไรครับไปชมพร้อมๆกันครับผม
การทดลองการแพร่ของแก๊สแอมโมเนียและแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ ยึดหลอดแก้วกับขาตั้ง ชุบสำลีในกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น ชุบสำลีในแอมโมเนียเข้มข้น สอดสำลีเข้าไปในปลายหลอดแก้วด้านละอัน โดยสอดให้พร้อมกันทั้งสองด้าน สังเกตการแพร่ของแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์และแก๊สแอมโมเนีย ทำเครื่องหมายตำแหน่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น วัดระยะจากปลายสำลีทั้งสองด้าน ถึงตำแหน่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้าปฏิกิริยาเคมีดำเนินต่อไปเรื่อยๆ วงแหวนจะเลื่อนตำแหน่งไปทางกรดไฮโดรคลอริก
โอเคนะครับจากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับนะเราเนี่ยก็จะมาสรุปให้ฟังให้นักเรียนฟังนะครับสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะก็คือแก๊สแอมโมเนียเนี่ยนะครับจริงๆนักเรียนก็สามารถนะครับทำปฏิกิริยาครับกับแก๊สนะครับไฮโดรเจนคลอไรด์ได้ครับกลายเป็นนะครับแอมโมเนียมคลอไรด์นะครับแบบนี้นะครับไม่งงนะ แก๊สแอมโมเนียนะครับกับแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์เนี่ยไม่มีสีโอเคไหมครับพอเกิดปฏิกิริยาครับกลายเป็นแอมโมเนียมคลอไรด์เนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นสีขาวครับก็คือเป็นวงอยู่ตรงนี้นะครับคือตามคลิปวิดีโอเลยนะครับและมันเกิดอยู่ตรงนี้นะครับนักเรียนครับตรงที่ลูกศรแดงๆเนี่ยนะครับชี้อยู่ครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าครับแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์นะครับมีการเคลื่อนที่หรือว่าการแพร่ครับได้ช้ากว่าอะไรครับได้ช้ากว่าแก๊สแอมโมเนียนึกออกไหมครับเพราะเราใช้เวลาเท่ากันเลย นะครับและจากตรงนี้นะครับเราก็ค้นพบว่าอะไรครับค้นพบว่านะครับแก๊สนะครับไฮโดรเจนนะครับคลอไรด์เนี่ยมีมวลต่อโมลนะครับมากกว่านะครับแก๊สแอมโมเนียครับแสดงว่านะครับแก๊สใดก็ตามครับที่มีมวลต่อโมลเนี่ยนะครับมากกว่าการแพร่ก็จะทำไมครับช้ากว่าและถ้านักเรียนอยากรู้ครับว่าหัวข้อนี้ครับศึกษาเกี่ยวกับการแพร่ครับเป็นอย่างไรเราไปดูหัวข้อที่ 3.2 กันครับหัวข้อที่ 3.2 นะครับการแพร่ของแก๊สครับเขาบอกไว้แบบนี้นะแก๊สที่มีมวลต่อโมลครับต่างกันครับก็จะมีอัตราเร็วในการแพร่เนี่ยแตกต่างกันครับเมื่อพิจารณานะครับจากทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับที่กล่าวว่านะครับที่อุณหภูมิเดียวกันครับแก๊สทุกชนิดนะครับมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเท่ากัน ไม่งงนะครับก็คือพลังงานจลน์เฉลี่ยเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับ และจากความสัมพันธ์ครับพลังงานจลน์ใช้ย่อว่า EK แล้วก็มวลครับก็คือ M นะครับแล้วก็อัตราเร็วคือ V ครับตามสมการนี้ครับนักเรียน EK เท่ากับเศษ1ส่วน2ครับ MV กำลัง2ครับ จะเห็นว่าครับอนุภาคแก๊สครับที่มีมวลมากครับจะมีอัตราเร็วในการแพร่น้อยครับตรงนี้ไม่งงนะครับนักเรียนคือถ้าที่อุณหภูมิเดียวกันแสดงว่า EK ก็จะคงที่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือถ้ามวลมากแสดงว่าอัตราเร็วก็จะทำไมครับน้อยแค่นั้นเองครับเพื่อทำให้ผลคูณเนี่ยมันเท่ากับ E เลยครับ EK นะครับเพราะฉะนั้นก็จะตรงไปตรงมานะครับอนุภาคแก๊สที่มีมวลมากครับอัตราเร็วนะครับในการแพร่ก็จะน้อยนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับคุณโทมัสนะครับเกรแฮมนะครับก็เป็นนักเคมีนะครับชาวสกอตแลนด์นะครับได้ศึกษาครับความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการแพร่ครับนักเรียนและมวลต่อโมลของแก๊สนะครับโดยให้แก๊สเนี่ยแพร่ผ่านรูเล็กๆครับไปยังบริเวณที่เป็นสูญญากาศครับจากการทดลองนะครับพบว่าที่อุณหภูมิครับและความดันเดียวกันครับจำนวนโมเลกุลของแก๊สที่แพร่ผ่านนะครับต่อ1หน่วยเวลาหรืออัตราการแพร่ผ่านของแก๊สนะครับซึ่งเราใช้ชื่อย่อว่า R นะครับก็จะแปรผกผันครับกับรากที่2ของมวลต่อโมลครับไม่งงนะมวลต่อโมลครับก็ใช้สัญลักษณ์ว่า M ใหญ่ครับ เรียกว่ากฎการแพร่ผ่านของเกรแฮมนั่นเองนะครับนะก็นี่เลยครับก็คือ R นะครับไม่งงนะก็คือการแพร่ผ่านของแก๊สเนี่ยนะครับก็จะแปรผกผันครับกับอะไรครับนักเรียนกับรากที่2ของมวลต่อโมลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบนะครับอัตราการแพร่ผ่านของแก๊ส2ชนิดครับที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันครับสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ครับนักเรียนก็คือเป็น R1 ส่วนด้วย R2 ครับก็จะเท่ากับนะครับรากที่2นะครับของ M2 หารด้วย M1 โอเคนะครับนักเรียนไม่งงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีความสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ครับที่ได้จาก คุณโทมัสเกรแฮมนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับนักเรียนนะครับจากความสัมพันธ์นะครับ PV เท่ากับ nRT ครับนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับตามกฎแก๊สอุดมคตินะครับนะถ้าเกิดครูแทน n ตรงนี้นะครับด้วย m ส่วน m นะครับคือ m เล็กส่วน m ใหญ่ m เล็กนี่คือมวลที่เป็นกรัมนะครับและ m ใหญ่คือมวลต่อมวลครับแทนเข้าไปตรงนี้นะแล้วครูก็ย้าย m ไว้ตรงนี้เอา PV มาหารครับตามนี้เลยนะครับจากนั้นครับนักเรียนจะสังเกตนะครับว่า m ส่วน v ครับที่ครูวงไว้ตรงนี้นะครับนะ m ส่วน v ตรงนี้นะ เราก็จะเรียกว่า d ครับหรือว่า density หรือที่เราเรียกว่าความหนาแน่นนั่นเองนะครับไม่งงนะก็ได้ m เท่ากับ dRT ส่วน p ครับ เพราะนั้นครับเราก็จะแทนนะครับ m เท่ากับ dRT ส่วน p ครับลงในนะครับสมการเมื่อสักครู่นะครับนะที่เราเพิ่งเรียนไปครับก็แทนลงในนี้เลยเพราะนั้นตรง m2 ครับนักเรียนครูก็แทนเป็นอะไรครับ d2 rt2 ส่วน p2 ไม่งงนะตรงนี้เลยครับและ m1 ครับก็แทนไป d1 rt1 ส่วน p1 ครับแต่คราวนี้ครับนักเรียนถ้าเรานะครับสนใจนะครับที่อุณหภูมิและความดันเดียวกัน แสดงว่า R ก็เท่ากันครับ T ก็เท่ากันครับและความดันก็เท่ากันแสดงว่าตัดกันได้ไหมครับนักเรียนตัดกันได้นะครับพอตัดกันได้ครับนักเรียนก็จะเหลือ d2 ส่วน d เลยครับ d1 ครับนักเรียนเพราะฉะนั้นครับเราก็ได้ความสัมพันธ์ออกมาอีกแล้วก็เป็น R1 นะครับส่วน R2 ก็เท่ากับครับรากที่2นะครับ D2 ส่วนด้วย D เลยครับ D1 โอเคนะไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันนะครับเราเนี่ยก็จะได้อัตราส่วนนะครับอัตราการแพร่นะครับและมวลต่อมวลหรือความหนาแน่นครับได้ดังสมการนี้เลยครับนักเรียน R1 ส่วน R2 ครับจะเท่ากับรากที่2ครับ D2 ส่วน D1 และเท่ากับรากที่2ครับ M2 ส่วน M1 สังเกตนะเลขมันจะสลับกันเห็นไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสมการนี้สำคัญไหมสำคัญมากครับเดี๋ยวเราจะใช้สมการนี้แหละครับนะนำไปคำนวณครับหรือเปรียบเทียบครับการแพร่ผ่านครับของแก๊สกันนะครับ นักเรียนครับเพื่อความเข้าใจนะครับเรามาดูแบบฝึกหัดนะครับเรื่องการแพร่ของแก๊สนะครับนะข้อที่1ครับแก๊สอาร์กอนนะครับแพร่ผ่านรูเล็กๆครับรู1ครับด้วยอัตราเร็วนะครับ 3.56 ครับมิลลิลิตรต่อนาทีนะครับแล้วก็แก๊สไฮโดรเจนครับจะแพร่ผ่าน รูนี้นะครับด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ครับภายใต้สภาวะเดียวกันครับนักเรียนนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวครูบอกให้ก่อนเลยกันนะว่า AR เนี่ยนะครับก็คือมวลอะตอมนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 39.95 นะครับนะส่วนไฮโดรเจนนะครับก็มีค่าเท่ากับ 1.01 ครับเนาะตามในหนังสือเรียนของพวกเราเลยนะครับคราวนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการหาอัตราเร็วนะครับนะเมื่อเรารู้ตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งเราอยากรู้ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับนักเรียนตอบครูหน่อยครับเราใช้ความสัมพันธ์อะไรดีครับ ขอบคุณมากเลยครับก็เป็น R อะไรดี R1 ส่วน R2 ครับก็เท่ากับครับรากที่2ครับ M2 นะครับส่วนด้วย M อะไรครับ M1 โอเคป่ะ คราวนี้นะครับเพื่อความนะครับให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์ต้องการหานะครับอัตราเร็วนะครับของแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหมครับแสดงว่าถ้าเกิดครูเขียนแบบนี้นะครับนะไม่งงนะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น R ของใครครับ อันนี้ก็ต้องเป็น R ของแก๊สอาร์กอนใช่ไหมครับ ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ R นะครับครูอาจจะเขียนเหมือนแกมมาสักนิดหนึ่งครับเป็นตัว R นะครับโอเคอ่ะทุกคน แทนค่าให้ครูหน่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นรากที่ 2 M อะไรดีนักเรียนตอบครูมา M ของแก๊สอาร์กอน ตรงนี้ก็จะเป็นมวลต่อโมลของอะไรครับ ของแก๊สไฮอะไรครับไฮโดรเจนนะครับพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับใสๆครับนักเรียนครับนักเรียนหลายคนบอกว่าหยุดเลยครู เดี๋ยวผมจะลองทำต่อเองครับ จัดไปครับข้อนี้ครับ หรือใครจะ stop วิดีโอก่อนก็ได้นะครับ แล้วลองทำเองให้เสร็จครับ แล้วมาเช็คกันครับว่าจะได้คำตอบเท่ากันหรือไม่นะครับ ลองดูนะครับนักเรียนไม่ยาก เร็วง่าย ๆเลย ได้ไหมครับ ได้ไหมครับนักเรียนนะครับนะถ้าครูแทนค่านะครับก็เป็นอัตราการแพร่ผ่านนะครับของไฮโดรเจนนะครับส่วนนะครับของอาร์กอนของอาร์กอนรู้ยังครับรู้แล้วครับก็คือ 3.56 ใช่ไหมครับนักเรียนแบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นรากที่2ครับก็จะเป็นมวลต่อโมลของแก๊สอาร์กอนครับก็คือ 39ครับจุด95โอเคนะหารด้วยครับไฮโดรเจนครับแก๊สไฮโดรเจนครับ 1.01 ครับ2ตัวครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน 2.02 ครับนักเรียนก็คิดเลขมาครับแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้านักเรียนคิดเลขออกมาครับแล้วได้เท่าไหร่ครับผม ได้เท่าครูมานะครับ นักเรียนก็ถอดรากตัวนี้ออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็ย้าย 3.56 ขึ้นไปคูณครับ ก็ได้ออกมาเท่ากับ โอเค ขอบคุณมากครับ ได้นะครับเท่ากันเลยนะครับนะก็คือได้เท่ากับ 15ครับจุด8นะครับ หน่วยก็คือมิลลิลิตรครับ per min นะครับ นี่แบบนี้เลย โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับข้อที่ 1 นะครับ มาดูต่อนะครับข้อที่ 2 ครับนักเรียนครับ ข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่าจงเปรียบเทียบนะครับอัตราเร็วนะครับของแก๊สฮีเลียมนะครับแล้วก็แก๊สออกซิเจนครับที่ความดันครับและอุณหภูมิเดียวกันครับ นักเรียนครับข้อนี้นะครับครูกำหนดมวลอะตอมของแก๊สฮีเลียมมาแล้วนะครับแล้วก็ออกซิเจนแล้วนะครับ นักเรียนครับลองทำเองดูก่อนไหมครับครูมั่นใจว่านักเรียนทุกคนทำได้นะครับ ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ โอเคนะ ถ้าใครคิดช้าครับไม่เป็นไรครับนักเรียนสามารถ stop วิดีโอได้นะครับ แล้วก็ลองทำเองก่อนนะครับ ข้อนี้นะครับนักเรียนครับนักเรียนก็ตั้งจากความสัมพันธ์ครับคือ R นี่คืออัตราการแพร่ผ่านใช่ไหมครับของแก๊สฮีเลียมนะครับ ต่ออัตราการแพร่ผ่านครับของแก๊สออกซิเจนนะครับ ก็จะเท่ากับครับรากที่ 2 ของใครจำได้ใช่ไหมก็คือมวลต่อโมลครับของแก๊สออกซิเจนครับและหารด้วยมวลต่อโมลครับของแก๊สฮีเลียมนั่นเอง นักเรียนก็แทนค่าครับโอเคนะ นักเรียนแทนค่าไงดีครับนะก็คือ RHE ต่อ R นะครับ O2 ครับก็จะเท่ากับครับรากที่ 2 ครับ เพราะฉะนั้นมวลต่อโมลครับของออกซิเจนครับไม่งงนะ O เนี่ย16 2 ตัวก็ 32 ครับก็จะกลายเป็น 32.00 นะครับนักเรียนแล้วก็หารด้วย 4.00 ไม่งงนะ ช่วยครูคิดเลขหน่อยสิคิดได้เท่าไหร่ครับ โอเคขอบคุณมากครับนะบางคนนะครับขอเครื่องคิดเลขเลยครับได้ครับไม่เป็นไรครับได้ 2.83 ใช่ไหมครับนะ แล้วเราเนี่ยจะอธิบายยังไงดีครับนักเรียนครับนักเรียนถ้าเกิดครูย้ายนะ RO2 ครับขึ้นมาคูณฝั่งนี้นะครูก็ได้แบบนี้นะครับนะ RHE เนี่ยก็เท่ากับ 2.83 นะครับ RO2 ครับหมายความว่าแบบนี้ครับเวลาอธิบายนะแสดงว่าอัตราการแพร่ผ่านของแก๊สฮีเลียมเนี่ยจะเท่ากับ 2.83 เท่าอัตราการแพร่ผ่านของแก๊สออกอะไรครับออกซิเจนโอเคนะแสดงว่าแก๊สฮีเลียมเนี่ยมีอัตราการแพร่ผ่านนะครับเร็วกว่าแก๊สออกซิเจนกี่เท่าครับนักเรียน 2.83 เท่าโอเคนะครับครูอธิบายแบบนี้นะครับทุกคนเข้าใจนะครับ เรามาดูต่อเลยครับข้อที่3นะครับแก๊สใดต่อไปนี้ครับจะแพร่ได้เร็วนะครับจากมากไปน้อยนะครับก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับไนโตรเจนไดออกไซด์แก๊สแอมโมเนียนะครับมีเทนนะครับแล้วก็ไนโตรเจนครับที่ความดันและอุณหภูมิเดียวกันครับข้อนี้ครับโจทย์กำหนดมวลอะตอมมาให้แล้วนะครับ นักเรียนลองทำเองเลยได้ไหมครับได้นะแสดงว่า นักเรียนก็ต้องหาอะไรครับมวลต่อโมลนะครับของแก๊สแต่ละชนิดจริงไหมครับและถ้าเกิดเราได้มวลต่อโมลมาแล้วครับเราพบว่ามวลต่อโมลเนี่ยของแก๊สชนิดไหนเนี่ยนะครับน้อยกว่าแสดงว่าอัตราการแพร่ก็ทำไมครับเร็วกว่าครับ โอเคครับนักเรียนครูรอครับครูมั่นใจ นักเรียนต้องหามวลต่อโมลครับของแก๊สแต่ละชนิดครับ ได้ไหมครับ ได้นะ คาร์บอนไดออกไซด์ครับได้เท่าไหร่ครับครูมั่นใจมากเลยทุกคนต้องหามาแล้ว4อะไรครับ44ครับไนโตรเจนไดออกไซด์ครับเท่าไหร่ครับนักเรียน46โอ้เยี่ยมมากครับบวกเลขไวมากเลยนะแอมโมเนียครับ17ครับ แก๊สมีเทนครับ16ครับนะแล้วก็ไนโตรเจนครับเท่าไหร่ครับ28พอได้แบบนี้ครับนักเรียนคิดว่าแก๊สชนิดไหนเนี่ยครับมีอัตราการแพร่นะครับเร็วที่สุดครับตอบมาเลยนักเรียน มีเทนขอบคุณมากๆเลยนะโอ้โหตะโกนออกมาเลยครับมีเทนตามมาด้วย แอมโมเนียสุดยอดครับตามมาด้วย ไนโตรเจนครับสุดยอดจริงๆครับตามมาด้วย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับและสุดท้ายครับก็คือหนักที่สุดครับไนโตรเจนไดออกไซด์ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับเนาะ NO2 ครับก็ตอบตามนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับแค่นักเรียนนะครับหามวลต่อโมลนะครับของแก๊สแต่ละชนิดได้แค่นั้นเองนะครับ ถ้านักเรียนไหวครับเรามาดูต่อข้อที่4กันสักนิดนะครับนะข้อใดครับเป็นแก๊สที่มีอัตราการแพร่ผ่านรูพรุนเป็นครึ่งหนึ่งของแก๊สนีออนนะครับนะแก๊สนีออนก็คือ N อะไรครับ Ne โอเคนะครับก็จะมีแก๊สฮีเลียมครับนักเรียนฮีเลียมคือ H อะไรครับ He นะครับอาร์กอนครับก็คือ Ar ครับคาร์บอนไดออกไซด์ครับก็คือ CO2 นะครับนักเรียนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ก็ SO3 ครับแล้วก็เตตราฟลูออโรเอทิลีนครับก็คืออะไรครับนักเรียน C2F4 แบบนี้นะครับนะ คราวนี้ครูเนี่ยก็กำหนดมวลอะตอมมาให้แล้วครับก็คือ ไล่ตั้งแต่ฮีเลียมนะครับอาร์กอนคาร์บอนซัลเฟอร์ออกซิเจนแล้วก็ฟลูออรีนนะครับโอเคนะข้อนี้ครับข้อนี้นะครับน่าสนใจนะครับนิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่าข้อใดครับเป็นแก๊สที่มีอัตราการแพร่ผ่านรูพรุนเป็นครึ่งหนึ่งนะโจทย์ใช้คำว่าเป็นครึ่งหนึ่งครับนักเรียน ข้อนี้เนี่ยถ้านักเรียนนะครับอยากจะเก่งมากขึ้นครับนักเรียนต้อง stop วิดีโอนะแล้วลองทำเองก่อนนะครับนักเรียนครับแล้วค่อยดูครูเฉลยโอเคป่ะแล้วนักเรียนจะได้ไอเดียนะครับเราจะเข้าใจนะครับการใช้สมการหรือว่าความสัมพันธ์อัตราการแพร่ผ่านของคุณเกรแฮมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับครูมั่นใจว่านักเรียนหลายคนเนี่ยลอง stop tape ดูแล้วนะครับคราวนี้นะครับครูไม่รู้ว่าแก๊สชนิดนี้คืออะไรจริงไหมครูก็สมมุติให้ชื่อว่า x ก่อนเพราะฉะนั้นครูเขียนแบบนี้นะก็คือ rx นะครับไม่งงนะอัตราการแพร่ผ่านของแก๊ส x เนี่ยก็จะเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือเศษ1ส่วน2ครับอัตราการแพร่ผ่านของ NE ใช่ไหมครับ ไม่งงนะนี่ครูตีจากโจทย์มาเป็นตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดครูใช้กฎนะครับ การแพร่ผ่านของเกรแฮมเนี่ยนะครับครูก็ได้แบบนี้ใช่ไหมก็คือ RNE เนี่ยส่วนด้วย RX ก็เท่ากับนะครับรากที่2ครับของมวลต่อมวลของ x หารด้วยมวลต่อมวลของ NE ใช่ไหมครับ ไม่งงนะคราวนี้นะครับนักเรียนก็จะสังเกตนะครับ ว่า RX เนี่ยใช่ก้อนนี้ไหมครับนักเรียนใช่นะแล้วครูก็เอามาแทนตรงนี้ไม่งงนะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า RNE กับ RNE เนี่ยตัดกันไม่งงนะ R เนี่ยคืออัตราการแพร่ผ่านนะครับ นะเพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยก็จะเหลือ1ส่วน2นักเรียนก็เด้งไปครับก็ได้กลายเป็นเลขอะไรครับเลข2ใช่ไหมครับนะ แล้วก็มวลต่อมวลของ x แต่ถามว่ามวลต่อมวลของแก๊ส นะครับ NE เนี่ยรู้อย่างครับรู้แล้วครับคือเท่ากับ20ครับจุดนะครับ18นะครับอันนี้ครูบอกให้นะโอเคนะนี่ก็เป็นมวลอะตอมของแก๊ส NE ครับนักเรียนก็ใส่ไปครับ20ครับจุด18โอเคไหมครับจากนั้นครับถ้านักเรียนครับอยากจะถอด square root ตัวนี้ออกนะครับนะนักเรียนก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างโอเคนะครับถ้านักเรียนยกกำลังสองทั้งสองข้างครับนักเรียนก็จะได้4ใช่ไหมครับตรงนี้ก็หลุดใช่ไหมครับก็เป็นมวลต่อมวลของแก๊ส X ตัวนี้ก็จะเป็น 20.18 ครับ ถ้านักเรียนครับย้ายสมการนะครับเอา 20.18 ขึ้นไปคูณกัน4ครับก็จะได้เท่ากับ 80ครับจุด76โอเคไหม แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามวลต่อโมลนะครับของแก๊สที่แพร่ผ่านเป็นครึ่งหนึ่งของแก๊สนีออนเนี่ยนะครับก็จะมีมวลต่อโมลครับ 80.76 ครับนักเรียนก็ไปดูตัวเลือกครับว่าข้อไหนครับที่มีมวลต่อมวลครับอยู่ที่ประมาณ 80 นะครับนะนักเรียนตอบครูมาหน่อยครับนักเรียนได้ข้อไหนครับนักเรียนบวกแล้วครับถึงตรงนี้ครับนักเรียนต้องตอบครูได้ครับ ตอบครูมาหน่อยครับผม ตอบมาหน่อย ตอบหน่อย <laughs> ได้ไหม ได้นะครับขอบคุณมากเลยครับก็คือตอบข้อที่ไหนครับข้อที่4ทำไมตอบข้อที่4ครับนักเรียนนะครับนี่เลยครับคุณมาเขียนตรงนี้นะคุณมาเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับคือ SO3 เนี่ยนะครับนะซัลเฟอร์นะครับนักเรียนเท่าไหร่ครับก็คือ 32.06 ใช่ไหมครับบวกกับ O เนี่ย16 ใช่ไหม 16.00 ครับแต่มีกี่ตัวครับนักเรียนมี3ตัวครับก็16 3 48นะครับ48บวกอีกกับ 32.06 นะครับก็จะกลายเป็นนะครับ 80.06 นะครับ โอเคนะแสดงว่ามวลต่อมวลครับของแก๊สนะครับซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ครับก็ 80.06 ก็ใกล้เคียงกับตัวนี้เลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบตัวเลือกที่4ครับแต่ถ้าเกิดนักเรียนไปหาข้อ1ก็ไม่ได้จริงไหมครับข้อ1คือ4นึกออกว่าแก๊สอาร์กอนครับก็ประมาณ 39.95 ก็ไม่ใช่ครับคาร์บอนไดออกไซด์ครับก็ประมาณ 44 กว่าๆใช่ไหมครับนะหรือเตตราฟลูออโรเอทิลีนนะครับก็ไม่ได้ครับถ้าเรียนลองบวกกันครับก็จะตอบตัวเลือกที่4นั่นเองนะครับ โอเคนะครับไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับการแพร่ของแก๊สกันนะครับนะข้อที่1ครับที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันครับจำนวนโมเลกุลของแก๊สนะครับที่แพร่ผ่านต่อ1หน่วยเวลาหรืออัตราการแพร่ผ่านของแก๊สนะครับแปรผกผันกับรากที่2ของมวลต่อโมลครับเรียกว่ากฎการแพร่ผ่านของเกรแฮมนะครับ เมื่อเปรียบเทียบครับอัตราการแพร่ผ่านนะครับของแก๊ส2ชนิดครับที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันนะครับเราเนี่ยสามารถเขียนสมการครับได้ดังนี้เลยนักเรียน R1 ส่วน R2 เท่ากับรากที่2ครับ M2 ส่วนด้วย M1 ไม่งงนะเมื่อ M เนี่ย M ใหญ่ครับก็คือมวลต่อโมลนั่นเองนะครับ ข้อที่2ครับที่ความดันนะครับและอุณหภูมิเดียวกันครับเราเนี่ยจะได้อัตราส่วนนะครับของอัตราการแพร่และมวลต่อโมลหรือความหนาแน่นครับได้ดังนี้เลยครับก็เป็น R1 ส่วน R2 ครับเมื่อ R คืออัตราการแพร่ผ่านนะครับก็จะเท่ากับครับรากที่2 D2 ส่วนด้วย D1 เมื่อ D ก็คือความหนาแน่นครับก็จะเท่ากับครับรากที่2 M2 ส่วนด้วย M1 นั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับเรื่องนะครับการแพร่ของแก๊สนะครับนักเรียนก็จะมีความรู้และก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ